ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม แฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม นี่ด้านหน้านี่คือ รถเข้าใหม่นะครับ RT 100ครับเนี่ย แล้วก็โครงสยามพัฒน์ครับตาช้างครับ อีกตัวยังอยู่นะครับ120ครับแล้วก็โครงสยามพัฒน์ครับ แล้วก็โน่น ET ครับ ET 2คันครับ แล้วก็โครง 15,000ครับตาช้างครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่คอมเมนต์มาเนาะ ถามว่าผ่อนได้ไหมครับ ทางร้านยังไม่มีบริการผ่อนนะครับต้อง ยังไม่มีแบบ บริการผ่อนครับขายหน้าร้านอย่างเดียวครับ คือ แล้วก็ อยากได้ RT 140ครับ RT 140ส่งหนองบัวครับ ราคา RT 140นี่อยู่ที่ 33,000นะครับ แต่ราคาส่งนี่ต้องคุยกับเฮียครับ ว่าคิดค่าส่งเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมไม่ทราบครับต้องโทรสอบถามเนาะเบอร์โทรท้ายคลิปครับ ก็จะมี ZT 155ครับตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่โครงนี่ พี่ก็ถามมาว่าทำเป็นคันทำไหมครับทำนะครับ ซื้อเครื่องนี้155นี่เนาะ38,000แล้วก็โครงนี้ครับ 28,000ครับ เอาโครงนี้แล้วก็เครื่องนี้มาใส่กันได้ครับทำได้หมดครับขอให้พี่ FC ขอมาครับ จัดให้หมดครับ แม็กบ่าวดอยไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอดครับ แล้วก็จะมีแบบ พี่ก็ถามมาว่าเครื่องนี่ทำใหม่ใช่ไหมครับ นี่คือบิ้วใหม่นะครับบิ้วใหม่หมดนะครับพร้อมใช้งานครับ แบบว่าขอ PFC ที่รับได้เนาะแต่สภาพนี่สวยพร้อมใช้แน่นอนครับซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมเลยครับคือใช้ในงานได้เลยครับปกติครับ แล้วก็จะมี ยางกระทะเนาะนี่แบบนี้ครับ มีเหมือนกันครับราคาประมาณ 4,500 นะครับเนี่ย ชุดนี้ครับ2ล้อครับ คร่าวๆนะครับแต่แล้วแต่แต่ละเส้นเหมือนกันครับต้องโทรมาถามเฮียครับเบอร์โทรท้ายคลิปครับประมาณ 4,500 นะครับประมาณนี้ แล้วก็พี่เขาบอกถามมาว่ามี ET 95ครับเทิร์น105ครับ105นี่คือยันมาใช่ไหมครับหรือคูโบต้าครับ อันนี้ทางร้านยัง รับบริการตีเทิร์นอยู่นะครับต้องมาคุยเองครับ เอาของมาเนาะ ต้องเห็นสินค้าก่อนครับ แล้วก็มาดูสินค้าหน้าร้านครับ ว่าจะ ซื้อได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ครับ เครื่องนี้ก็105นี่ เป็นคูโบต้าหรือเปล่าครับหรือยันมาครับ105นี่ พี่ไม่ได้บอกว่าคูโบต้าหรือยันมานะผมก็ไม่แน่ใจครับ105 105หรือ115ครับ มี115ยันมานะครับ22,000ครับ ก็จะได้ เพิ่มประมาณ สมมติ115 22,000เนาะ ET 95ถ้าสภาพสวยหน่อย ประมาณ 11,000 หรือ 15,000อย่างนี้ก็ น่าจะเพิ่มไม่ถึงหมื่นนะครับตีไปคร่าวๆเนาะ นี่ตัวนี้22,000ครับ95นี่ ที่ร้านขายอยู่ 17,500ครับ แต่ไม่ทราบว่า ขออภัยครับสายเข้าครับพอดี ลูกค้าโทรมาถามครับ อยากได้ RT 120เนาะตัวนี้ครับก็เลยคุยแป๊บหนึ่งครับที่เขาสนใจนะครับ ผมก็เลยให้เบอร์โทรทางร้านโทรติดต่อเอานะครับ ไอ้ตัวนี้ขายอยู่ 17,500นะครับ แต่ของพี่นี่สภาพแบบยังไงก็มาคุยกันเนาะ ว่าเฮียจะให้ราคาแบบไหนครับมาคุยกันที่ร้านดีกว่าครับ ถ้าเพิ่มนี่ก็ไม่น่าเกินหมื่นนะครับราคาประมาณนี้ครับ ราคาไม่เยอะครับ ประมาณนี้ครับ
ช่างรับประกันแค่เครื่อง
นี่ประมาณนี้ครับ ก็ มาคุยกันที่ร้านดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ตอบไม่ได้เนาะเพราะว่าผมมีเบอร์โทรท้ายคลิปครับ ถ้าไม่ไกลมากก็ เข้ามาที่ร้านดีกว่าครับ ถ้าใครมีเครื่องเก่าไม่ได้ใช้แล้วก็ ทางร้านเฮียยัง รับซื้อเหมือนกันนะครับ ก็มาคุยราคากันครับอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆครับ เพิ่มก็น่าจะไม่เพิ่มถึงหมื่นนะครับประมาณเนาะ ประมาณนั้นแหละครับเนาะ ขออภัยนะครับที่ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าโอ้ผมก็ตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันครับต้องให้เฮียตัดสินใจเนาะ ถ้าเฮียเห็นสินค้าหรืออะไรเนี่ย เห็นเครื่องเนี่ยตีได้ชัวร์ครับก็มาคุยกันดีกว่าครับมาคุยที่ร้าน ที่อยู่ท้ายคลิปนะครับแล้วก็เบอร์โทรครับ ส่วนล้อเหล็กนี่ก็มีนะครับ ขาดครับก็มีเหมือนกันครับ นี่ผมไล่ตั้งแต่มี5ชุดเนาะ ไล่ตั้งแต่นี่ดีกว่าครับ 17,500ครับนี่ ET 110ครับ ส่วนโครงนี่ 15,000ครับนี่ โครง 15,000ครับ นี่ก็เหมือนกันครับโครง 15,000 17,500ครับ ใช่ไหมหรือผมบอกราคาผิดครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับสั่นหน่อยครับ 22,000ครับพูดผิดครับขออภัยครับโครงนี่ 22,000ครับ ไอ้เครื่องนี่ 22,000โครงนี่ 15,000นะครับนี่ประมาณนี้ส่วนนี่ 14,000ครับ โครง 20,000ครับนี่ 34,000ครับมาเอาไปใช้ได้เลยครับสวยๆครับ ส่วนนี้120ครับ 27,000ครับนี่ 27,000ส่วนโครงนี่ 28,000นะครับ นี่เข้าใหม่ครับอันนี้ขายดีมากครับเข้ามาไม่เกินวันสองวันนี้ออกไปเลยครับ100ครับ100แรงครับ 24,000ครับนี่โครงนี่ 28,000นะครับนี่ สวยๆเลยครับ มีให้เลือกสวยๆอยู่2ชุดนะครับเนี่ย นี่ประมาณนี้ครับ ใครช้านี่ไม่ทันแน่นอนครับเอามาจอดหน้าร้านแล้วครับ นี่120ครับ นี่100ครับ ส่วนมากพี่ FC นี่จะเอาตัว100ครับเพราะว่า ไม่หนักมากเนาะ ใช้บนดอยบนเขานี่ บังคับง่ายครับสบายๆครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับเนี่ย ไม่มีให้เลือกแล้วครับถ้าช้านี่ ไม่ทันแน่นอนครับนี่เพิ่งเสร็จเลยครับเข้าใหม่ครับ นี่สินค้าเข้าใหม่แล้วครับ RT 100ครับ100 100 100 100 24,000ครับ นี่ผมให้ดูสภาพเครื่องเนาะนี่ ใครอยากได้ก็มาดูที่ร้านได้ครับด่วนเลยครับนี่ดอกยางครับนี่ ยางลึกๆครับนี่ สวยๆครับ โอ้สวยมากครับนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวแบบละเอียดละเอียดช้าๆหน่อยเนาะ เพื่อเป็นการตัดสินใจให้พี่ FC เนาะ แบบโทรมานี่คือมาจองเลยครับนี่ไม่ต้องมาดูอีกครับ นี่รับประกันว่าใช้งานได้ปกติครับไม่ไอไม่ดันครับ นี่ ซื้อไปเติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวนะครับน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเช็คของเหลวให้หมดแล้วครับน้ำมันเฟือง เกียร์น้ำมันเกียร์นี่ก็นี่เช็คให้ใหม่หมดแล้วครับประมาณนี้ครับนี่ สวยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ โครงนี่สวยมากครับ 28,000ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นโครงตาช้างสยามพัฒน์นะครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ สายพานพร้อมแล้วครับยังไม่ได้ขึ้นนะครับนี่ดูฝั่งซ้ายครับนี่ ดูสภาพโดยรวมครับบอกเลยว่า สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วครับนี่ สวยมากครับ 24,000ครับราคาแบบ น่ารักน่ารักครับโครงนี้ 28,000ครับ ส่วนนี้ 27,000นะครับ ราคาจะขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับแต่จะหนักกว่าตัวนี้นะครับเนี่ย พูดถึงว่าใช้บนดอยบนเขานี่ตัวนี้ใช้ดีครับลูกค้าชอบมากเลยครับ PFC ครับเนี่ย มา เข้ามานี่ไม่เกินวันสองวันครับออกไปเลยครับ ใครอยากได้ก็ด่วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลองลงมาครับ ที่ PFC ชอบครับ120ครับ 27,000ครับ ส่วนโครงนี่ 28,000เหมือนกันครับนี่ ประมาณนี้ครับ สวยเหมือนกันครับชอบโครงไหนก็เอาได้หมดครับ นี่ บอกเลยว่าโอ้โหสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วครับนี่ดอกยางครับ นี่ให้ดูคู่เลยครับดอกยางเท่าๆกันเลยครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ สายพานขึ้นแล้วนะครับนี่ สายคันเร่งยังไม่ได้ใส่ครับใส่สายคันเร่งคือแบบ เอาไปใช้งานได้เลยครับ มือหมุนไฟตรงไฟตาครบครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็น120จะเยอะหน่อยครับ 4-5 เครื่องครับ 27,000ครับมีให้เลือกเยอะอยู่ครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้ปั่นไฟปั่นน้ำได้ครับลากสาลี่ได้ครับ ส่วน100นี่ ไม่แนะนำให้เอานะครับเพราะว่าเครื่องจะ drop หน่อยครับ ถ้าไปใช้งานหนักๆเนาะ ถ้าจะเอาไปปั่นน้ำ ปั่นไฟนี่ผมแนะนำ120ดีกว่าครับเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ถ้า100นี่เหมาะสำหรับลากสาลี่ครับขนของครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ไปลากสาลี่ไถไร่ไถนาได้ครับแต่ไปปั่นไฟปั่นน้ำนี่ไม่แนะนำนะครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเครื่อง100เนาะ ถ้าเอาไปปั่นน้ำปั่นไฟนี่120ดีกว่าครับจบกว่ากันครับ เครื่องจะไม่หน่วงไม่หนักเลยครับนี่ประมาณนี้ ส่วน ET ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับมีให้เลือกครับ อันนี้ก็ออกไปเยอะแล้วครับ 3-4 เครื่องครับ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ล้อ90ก็ยังมีอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ นี่90ก็ใช้ได้เหมือนกันครับนี่ 20,000ครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยครับ เนี่ย ตัวนี้ราคาไม่แรงครับนี่ 20,000ใช่ไหม อันนี้ 28,000ครับ ก็จะตกอยู่ 48,000ครับ ก็ลองมาคุยกันครับถ้าชุดนี้เนาะ น่าจะ คุยกันได้นิดหน่อยครับ ถ้าตัวนี้ 28,000ใช่ไหมโครงสยามพัฒน์ครับ ตัวนี้ 20,000ครับ ก็จะเนาะมาคุยกันครับตัวนี้อยู่ตกที่ 48,000ครับแต่ถ้าจะเอานี่ 90 20,000โครงตัวนี้ ถ้าไม่ชอบรุ่นใหม่เยอะนะครับ 20,000เหมือนกันครับ ชุดนี้อยู่ที่ 40,000นะครับเนี่ย จับใส่ได้นะครับถ้า PFC ชอบครับเนี่ย 20,000แล้วก็เครื่องนี่ 20,000ครับเอาใส่กันได้นะครับ ขอให้พี่ FC เอ่ยมาครับจัดให้ตลอดครับนี่ 40,000ครับชุดนี้ครับ ได้สวยด้วยครับ ถ้าใครชอบรุ่นใหม่กว่าก็นี่ 28,000ครับแต่ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกครับ นี่ 28,000ใช่ไหม อันนี้ 20,000ครับจะ 48,000ครับ ส่วนใครอยากได้ยันมา TF 115ครับยังอยู่นะครับ ยันมาครับ ยันมา TF 115ครับ จะอยู่ที่ 22,000นะครับเนี่ย ผมลองแล้วครับถ้าใครยังไม่ได้ฟังเสียงลองก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับคลิปเก่าๆผมสตาร์ทเครื่องให้นะ แต่วันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้นะครับเพราะว่า สตาร์ทยากหน่อยเนาะ ยังไม่มีพี่ FC คนไหนขอมาเนาะก็อยากฟังเครื่องไหนก็ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปวิดีโอได้ครับเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเนาะส่วนนี้120ไดสตาร์ทครับ120ไดสตาร์ท ดูกันนะ120ไดสตาร์ทผมดูราคาแป๊บหนึ่งครับ120ไดสตาร์ท อ๋อ32,000ครับเนี่ย เดี๋ยวดูเครื่องเสร็จนี่ผมพาไปดูปั๊มน้ำครับมีพี่ FC อยากได้ปั๊มน้ำครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ประมาณนี้ส่วน110ก็ยังอยู่นะครับ26,000ครับ มีอยู่2เครื่องแล้วมั้งครับนี่1เครื่องนี่1เครื่องครับ26,000ครับ ส่วนด้านหลังจะ140นะครับกับ155ฝั่งโน้น155นี่อยู่ที่37,000นะครับ พี่โทรศัพท์ครับ พี่โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ ของเฮียครับของพี่ ฝั่งโน้นนะครับ37,000นะครับนี่155แต่ผมไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเดินไปยากหน่อยให้ดูคร่าวๆนะประมาณนี้ครับ ส่วน140 33,000นะครับนี่ไล่ๆมาแล้วครับนี่140 125มี2นะครับ29,000ครับนี่29,000อันนี้ก็29,000ครับนี่ มีให้เลือกครับ2เครื่องครับ ถ้าใครชอบแบบ125ทำออกมาน้อยครับไม่เยอะนะครับ125นี่ครับนี่พัดครับนี่ สวยๆเลยครับนี่29,000ครับตัวนี้ก็29,000ครับ นี่140 33,000ครับโน่น โน่นโน่นครับ ส่วนนี้พระเอกเลยครับ นี่38,000ครับ ZT ครับ นี่สวยๆเลยครับ38,000ครับลองแล้ว เสียงดังฟังเพราะแน่นอนครับไม่ไอไม่ดันครับประมาณนี้ครับ นี่ส่วนเบอร์โทรครับท้ายคลิปครับ นี่สายชนเจริญการเกษตรครับเครื่องยนต์ราคาถูกที่สุด มือสองสภาพดีครับบ้านห้วยนกแลอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ 0856049436 ครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับใครชอบสินค้าชิ้นไหนเนาะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมโอ้ยโทษ เดี๋ยวผมพาไปดู ปั๊มน้ำครับ นี่ไปก่อนครับ นี่ปั๊มน้ำครับอยู่ข้างหลังครับ 4,500 ถึง 5,500 ครับ ปั๊มน้ำครับ 4,500 ถึง 5,500 ครับปั๊มสีส้มนี่น่าจะ 5,500 ครับ มีให้เลือกเยอะอยู่ครับยังมีอยู่นะครับแต่ก่อนนี้เยอะมากครับเต็มไปหมดครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ 4,500 5,500 ครับประมาณนี้ครับ นี่ ให้ดูสภาพครับนี่น่าจะ 4,500 ครับเนี่ย ตัวนี้ พร้อมใช้ทุกตัวนะครับนี่ประมาณนี้ครับนี่ ตัวใหญ่นี่ 4,500 นะครับนี่ตัวสีส้มครับนี่ประมาณนี้ ส่วนนี้ ผมยังไม่ได้ถามเนาะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่3 นิ้วครับ น่าจะอยู่ประมาณ 4,500 มั้งครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ ส่วนเครื่องนี้นี่ ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับเนี่ย ลูกค้ามายังไม่มีเวลามาเอาครับแต่จ่ายเสร็จแล้วครับเนี่ยคือเก็บไว้ให้ลูกค้าไงครับนี่โทรมาจองเลยครับเนี่ย ไม่ได้ไปดูสินค้านะครับคือดูรีวิวก็ ตกลงมาเอาเลยครับนี่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้90ครับถ้าจะเอาแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็โทรมาสั่งจองได้ครับนี่90จะอยู่ที่ 20,000ครับนี่ ส่วนโครงนี่ 28,000ครับนี่ 48,000ครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่มาเอาไปใช้ได้เลยครับส่วนคันนี้นี่รีวิวให้อยากเฉยๆนะครับนี่อันนี้มีลูกค้า จ่ายตังค์เสร็จแล้วครับเหลือแต่มาเอาเนาะ นี่โอนเสร็จแล้วครับ แต่ลูกค้ายังไม่ว่างมาเอาไงครับนี่ ดูแล้วสภาพสวยมากครับนี่ประมาณนี้ครับ RT 90ครับนี่ ส่วนสินค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรครับ หรือ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้เนาะประมาณนี้ครับนี่ พวกยางก็จะมีประมาณนี้แหละครับ 4,000 นี่ยางครับ ราคาคร่าวๆน่าจะ 4,500 นะครับคร่าวๆนะครับต้องโทรถามเฮียอีกรอบครับว่าราคาเท่าไหร่ครับประมาณนี้ครับนี่ ดอกยางประมาณนี้แหละครับ นี่อันนี้คือราคาคร่าวๆนะครับ ต้องโทรมาสอบถามราคาอีกรอบครับว่าราคาเท่าไหร่ครับนี่ ส่วนโครงนี่ 13,000นะครับเนี่ยนี่ 13,000ครับ นี่มี3-4 คันให้เลือกครับ ก็ใครอยากได้ก็มาดูที่ร้านได้ครับบ้านห้วยนกแลครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ เบอร์โทรท้าย เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ ส่วนแท่นปั๊มน้ำครับ เหลือน้อยแล้วครับ แท่นปั๊มน้ำ ประมาณ 2,800 นะครับนี่ 2,800 ครับ ทำอีกแล้วครับไม่ต้องห่วงว่าไม่มีสินค้าครับทำทุกวันนะครับ ทีละ 4-5 แท่นครับกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ มีให้ ใครมาเอานี่มีให้ใช้แน่นอนครับส่วนหน้าร้านจะมีอยู่3ครับ3แท่นนะครับก็มาเอาได้ครับ ส่วน อะไรนะ แท่นหยอดข้าวโพดครับไอ้เครื่องหยอดข้าวโพดผมพูดผิดครับ จะมีอยู่1 2 3 4 5 5นะครับ ใกล้ฤดู ลงไร่ลงสวนนะครับก็ดูไว้ครับ 3,000 บาทนะครับ ใครอยากได้เครื่องหยอดข้าวโพดหยอดข้าวครับใกล้แล้วครับก็ซื้อเตรียมไว้ได้เลยครับ ส่วนนี้จะเป็นเฟืองท้ายครับนี่อันนี้ก็ขายเหมือนกันครับแต่ไม่ทราบราคานะครับนี่ ก็ลองโทรมาถามเฮียดูครับผานบุกเบิกครับ อีกหน่อยลงไร่ลงสวนนะครับซื้อไปใช้ครับ ราคาน่าจะ1,000 กว่าบาทนะครับราคาไม่แพงครับนี่ประมาณนี้ครับ ล้อลงล้อเหล็กครับผานไถ ไอแท่นแบบนี้ก็ยังมีนะครับ นี่เครื่องสูบน้ำครับ แบบติดเครื่องครับ ก็มีขายเหมือนกันครับ ส่วนราคานี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์ก็มีครับนี่ประมาณนี้ของที่ร้านเยอะครับ มาร้านเดียวครบจบทุกอย่างครับ นี่พวก รถการเกษตรก็มีนะครับ ก็จะมีอยู่แสนกว่าๆครับนี่มีเครื่องรถไถ เครื่องรถไถแล้วก็เครื่องยนต์ครับ มีอยู่3คันครับ ส่วนนี่เครื่องดูดน้ำ3เครื่องนี้คือพร้อมใช้พร้อมจบแล้วครับเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ดูราคานะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์มาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาลงสาลี่ครับ มีเหมือนกันครับนี่หน้าร้านจะประมาณนี้ครับนี่ คลิปนี้จะประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับแฮ็กบ่าวดอยครับ สวัสดีครับ